ตอนนี้เราได้ทำการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อสูบนะ เสื้อสูบนี้เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนภายในต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงแคม นะฮะ ก้านสูบนะหัวชงหัวฉีดนะต่างๆ ปั๊ม common rail ฝาหน้าอ่างนะฮะ ตัว ปั๊มน้ำมันเครื่องเทอร์โบนะฮะ ตัว ฝาวาล์วนะ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆนะอีกเยอะแยะเลย เราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อ่าและนี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่นะของใหม่นะที่เราจะทำการประกอบกลับไปที่ตัวเครื่องยนต์นะก็มีพวกปลั๊กเกนนะมีลูกสูบนะลูกสูบเปลี่ยนใหม่สี่ลูก แล้วก็แหวนใหม่หนึ่งชุดนะฮะแล้วก็พวกโซ่ ขับแคมโซ่ขับปั๊มน้ำมันเครื่องต่างๆนะซีลท้ายแหวนรองหัวฉีดนะท่อไหลกลับ น้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบนะ ซีลข้อเหวี่ยงหน้านะแล้วก็พวกชาร์ปอกชาร์ปก้านนะฮะแล้วก็ไอตัว รองรางโซ่นะรองรางโซ่พวกนี้นะฮะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเจ้าของให้เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็ตัว ยางตรงท่อรวมไอดีนะยางสีฟ้าแล้วก็ท่อน้ำมันเลี้ยงแกนกับท่อ ไหลกลับของตัวเทอร์โบนะเพราะว่าเลขไมล์มัน อ่ะตอนนี้เราได้ทำการประกอบตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะเข้าไปที่เสื้อสูบแล้วนะฮะแล้วก็ทำการ ขัน น็อตล็อกนะตามค่า torque เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเราขัน น็อตล็อกตามค่า torque แล้วเราต้องทำการลองหมุนตัวเพลาข้อเหวี่ยงดูด้วยว่ามันลื่นนะมันคล่องดีหรือเปล่านะครับผม นะฮะว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่า ปกติถ้าเราประกอบอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย มันจะต้องหมุนได้อย่างคล่องนะฮะเนี่ยหมุนได้คล่องแบบนี้เลยนะจะไม่ ไม่ไม่มีอาการสะดุดไม่มีอาการติดอะไรทั้งสิ้นนะฮะมันจะต้องหมุนได้คล่องแบบนี้เลยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการประกอบตัวลูกสูบนะฮะ อ่านี่ลูกสูบเราก็ประกอบชุดแหวนเรียบร้อยแล้วอันนี้แหวนเป็นของใหม่แล้วนะฮะ แหวนเป็นของใหม่เรียบร้อยแล้วนะแล้วลูกสูบเปลี่ยนใหม่สี่ลูกเลยเนื่องจากลูกสูบมันมีแตกอยู่ สองลูกนะแตกอยู่สองลูกเจ้าของรถก็ตัดสินใจเปลี่ยนทั้งหมดเลยยกชุดไปเลยแล้วก็เปลี่ยนแหวนชุดใหม่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะนำตัวลูกสูบนะ ทั้งสี่ลูกนี้นะเข้าไปประกอบที่ตัวเสื้อสูบกันนะครับ อ่ะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบตัวลูกสูบนะ เข้าไปที่ที่เสื้อสูบเสร็จทั้งสี่ลูกแล้วนะอันนี้ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามแล้วก็ลูกที่สี่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการเทสหมุน อ่าหมุนว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่านะหลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วแล้วก็ ขัน น็อตตามค่า torque ที่กำหนดแล้วนะฮะถ้าทุกอย่างถูกต้อง เวลาเราหมุนตัว เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยลูกสูบจะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างอิสระไม่ติดขัดอะไรนะฮะ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างอิสระนะไม่มีอาการติดขัดหรือไม่มีเสียงดังอะไร นะฮะหมุนได้คล่องนะฮะ ไม่ฝืดไม่หนืดนะอย่างเงี้ยถึงจะถูกต้องนะครับผมมันจะ
ไปได้ดูตัวกูดิ
อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะหย่อนเครื่องนะฮะลงไปที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าตอนนี้เครื่องลงไปอยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหรือ step ต่อไปเราก็จะทำการนะยึดน็อตแล้วก็ประกอบอะไหล่ส่วนควบภายในห้องเครื่องในทั้งหมดนะฮะ อ่าแล้วก็ชนเกียร์นะ ใส่พวกอ่าอะไหล่ท่อนงท่อน้ำสายไฟชุดสายไฟต่างๆนะให้ครบจบ อ่ากระบวนการนะคือต่อให้ครบให้หมดเลยนะฮะสายฟงสายไฟอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวเรา อ่าผู้ชมครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะเราก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะฮะอ่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะฮะ อ่า ไม่มีไอไม่มีควันขาวนะโชว์มากเหมือนตอนอ่าครั้งแรกนะเมื่อตอนต้นคลิปนะตอนที่เครื่องมาครั้งแรกที่เรายังไม่ได้ทำการผ่าเครื่องฟิตเครื่องนะฮะตอนนี้ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มีควันแบบขาวๆพุ่งแบบเยอะๆแบบนั้นแล้วนะฮะ นะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้ทำการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อสูบนะเสื้อสูบนี้เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ชิ้นส่วนภายในต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงแคม นะฮะ อ่าก้านสูบนะหัวชงหัวฉีดนะต่างๆปั๊มคอมมอนเรลฝาหน้าอ่างนะฮะตัว ปั๊มน้ำมันเครื่องเทอร์โบนะฮะตัว ฝาวาล์วนะแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆนะอีกเยอะแยะเลยเราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ฝาสูบอ่ะอันนี้ก็ล้างขัดให้เรียบร้อยและขัดคราบเขม่าต่างๆออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะเราจะทำการประกอบนะชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะชิ้นส่วนพวกที่เห็นกองอยู่ตรงนี้กลับเข้าไปในที่ตัวเสื้อสูบกันนะฮะก็คือจะประกอบกลับแล้วนั่นเองนะเพราะว่าได้ทำการล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ล้างไม่หมดแล้วนะฮะล้างไม่หมดแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราจะมาประกอบ ชิ้นส่วนเหล่านี้กลับไปที่ตัวเสื้อสูบกันนะก็ประกอบให้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งลูกนั่นเองนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่นะของใหม่นะที่เราจะทำการประกอบกลับไปที่ตัวเครื่องยนต์นะก็มีพวกปลั๊กเกนนะมีลูกสูบนะลูกสูบเปลี่ยนใหม่สี่ลูกแล้วก็แหวนใหม่หนึ่งชุดนะฮะแล้วก็พวกโซ่ ขับแคมโซ่ขับปั๊มน้ำมันเครื่องต่างๆนะซีลท้ายแหวนรองหัวฉีดนะท่อไหลกลับ น้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบนะ ซีลข้อเหวี่ยงหน้านะแล้วก็พวกชาร์ปอกชาร์ปก้านนะฮะแล้วก็ไอตัว รองรางโซ่นะรองรางโซ่พวกนี้นะฮะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเจ้าของให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็ตัว ยางตรงท่อรวมไอดีนะยางสีฟ้าแล้วก็ ท่อน้ำมันเลี้ยงแกนกับท่อ ไหลกลับของตัวเทอร์โบนะเพราะว่าเลขไมล์มันสี่แสนกว่าแล้วนะเจ้าของก็เลยอยากได้ให้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะเพราะว่าไอตัว รองรางโซ่พวกนี้ก็เป็นรอยโซ่หมดแล้วนะเป็นรอยเป็นรอยครูดตรงที่โซ่มันวิ่งอ่ะหมดแล้วนะก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใหม่หมดไปเลยไหนๆก็ รื้อกันทั้งขนาดนี้แล้วก็เหมือนว่าการโอเวอร์ฮอลใหม่หมดเลยนั่นเองนะฮะ อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ อ่าประกอบนะชิ้นส่วนต่างๆนะแล้วก็ตัวอะไหล่ชุดใหม่นี้ด้วยนะประกอบเข้าไปที่ตัว เสื้อสูบหรือประกอบให้กลับมาเป็นเครื่องยนต์หนึ่งลูกนั่นเองนะครับผม อ่ะตอนนี้เราได้ทำการประกอบตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะเข้าไปที่เสื้อสูบแล้วนะฮะแล้วก็ทำการ ขัน น็อตล็อกนะตามค่า torque เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเราขัน น็อตล็อกตามค่า torque แล้วเราต้องทำการลองหมุนตัวเพลาข้อเหวี่ยงดูด้วยว่ามันลื่นนะมันคล่องดีหรือเปล่านะครับผม นะฮะว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่า ปกติถ้าเราประกอบอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย มันจะต้องหมุนได้อย่างคล่องนะฮะเนี่ยหมุนได้คล่องแบบนี้เลยนะจะไม่ ไม่ไม่มีอาการสะดุดไม่มีอาการติดอะไรทั้งสิ้นนะฮะมันจะต้องหมุนได้คล่องแบบนี้เลย นะสำหรับการประกอบตัว เพลาข้อเหวี่ยงนะที่ถูกต้องเราก็จะทำการขันน็อตล็อกตามค่า torque นะฮะโดยอ้างอิงจากคู่มือในการประกอบนะฮะเราอ้างอิงจากคู่มือการประกอบขันน็อต ล็อกตามค่า torque นะทางที่ทางฟอร์ดกำหนดเลยนะอันนี้เป็น คู่มือนะในการประกอบสำหรับเครื่อง สองจุดสอง นี่เลยนะฮะเป็นเครื่องตระกูลพูม่านะฮะเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่นตระกูลพูม่านะฮะเราประกอบตามคู่มือนะค่าน็อตล็อกต่างๆค่า torque ต่างๆตามคู่มือเลยนะฮะไม่ได้ขันกันแบบมั่วๆซั่วๆนะครับผมอ้างอิงจากคู่มือเลยนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการประกอบตัวลูกสูบนะฮะ อ่านี่ลูกสูบเราก็ประกอบชุดแหวนเรียบร้อยแล้วอันนี้แหวนเป็นของใหม่แล้วนะฮะ แหวนเป็นของใหม่เรียบร้อยแล้วนะแล้วลูกสูบเปลี่ยนใหม่สี่ลูกเลยเนื่องจากลูกสูบมันมีแตกอยู่สองลูกนะแตกอยู่สองลูกเจ้าของรถก็ตัดสินใจเปลี่ยนทั้งหมดเลยยกชุดไปเลยแล้วก็เปลี่ยนแหวนชุดใหม่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะนำตัวลูกสูบนะ ทั้งสี่ลูกนี้นะเข้าไปประกอบที่ตัวเสื้อสูบกันนะครับ อ่ะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบตัวลูกสูบนะ เข้าไปที่ที่เสื้อสูบเสร็จทั้งสี่ลูกแล้วนะอันนี้ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามแล้วก็ลูกที่สี่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการเทสหมุน อ่าหมุนว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่านะหลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วแล้วก็ ขัน น็อตตามค่า torque ที่กำหนดแล้วนะฮะถ้าทุกอย่างถูกต้อง เวลาเราหมุนตัว เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยลูกสูบจะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างอิสระไม่ติดขัดอะไรนะฮะ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างอิสระนะไม่มีอาการติดขัดหรือไม่มีเสียงดังอะไร นะฮะหมุนได้คล่องนะฮะ ไม่ฝืดไม่หนืดนะอย่างเงี้ยถึงจะถูกต้องนะครับผมมันจะต้องหมุนได้ค่อนข้างคล่องเลยทีเดียวหลังจากที่เรา torque น็อตตามค่านะตามคู่มือเรียบร้อยแล้วนะฮะมันจะต้อง หมุนได้คล่องแบบนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบชิ้นส่วน ควบอื่นๆตามนะหลังจากที่เราประกอบตัวเพลาข้อเหวี่ยงกับตัวลูกสูบเสร็จแล้วนะก็เหลือเป็นการปิดฝาปิดอ่างล่างอะไรพวกนี้นะใส่พวกปั๊มพวกอะไรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะดำเนินการประกอบต่อให้จนเสร็จให้จนเป็นเครื่องหนึ่งลูกนะฮะโอเค ชิ้นส่วนที่เห็นกองกองอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวต้องประกอบกับเข้าไปที่ตัวเครื่องนี้ให้หมดเลยนะครับผม อ่ะผู้ชมตอนนี้นะฮะเราได้ทำการประกอบตัวเครื่องยนต์นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่เราผ่าออกมาเพื่อที่จะทำการ อ่า เปลี่ยนตัวลูกสูบกับแหวนใหม่นะตามที่ อ่าข้างต้นคลิปข้างต้นที่ว่าเราถอดออกมาแล้วเจอว่า แหวนมันแตกนะขอบขอบขอบปากแหวนมันแตกที่ลูกสูบนะลูกสูบแตกนั่นแหละแต่มันแตกตรงบริเวณขอบปากแหวนนะฮะ อ่าที่มีควันขาวนะออกไม้วัดกับตัวท่อระบายไอน้ำมันเครื่องนะกำลังอัดรั่วลงก้นอ่างนะเพราะว่าลูกสูบมันแตกสองลูกนะฮะตอนนี้เราได้แก้ไขเรียบร้อยเปลี่ยนลูกสูบใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่เรียบร้อยชาบอกชาบก้าอะไรต่างๆหมดเรียบร้อยละ นะฮะเดี๋ยวเราจะนำ ทำการนะยกตัวเครื่องยนต์ลูกนี้นะที่เราได้ทำการ แก้ไขนะซ่อมบำรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะกลับไปใส่ที่ ตัวรถนะก็คือยกเครื่องลงใส่ในรถนั่นเองนะเราก็จะไล่ประกอบชิ้นส่วนอะไรส่วนควบต่างๆนะชนกงชนเกียร์ยึดน็อตประกอบชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะทั้งหมดนะแล้วเดี๋ยวก็มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะครับผม อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะหย่อนเครื่องนะฮะลงไปที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าตอนนี้เครื่องลงไปอยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหรือ step ต่อไปเราก็จะทำการนะยึดน็อตแล้วก็ประกอบอะไหล่ส่วนควบภายในห้องเครื่องในทั้งหมดนะฮะ อ่าแล้วก็ชนเกียร์นะ ใส่พวกอ่าอะไหล่ท่อนงท่อน้ำสายไฟชุดสายไฟต่างๆนะให้ครบจบ กระบวนการนะคือต่อให้ครบให้หมดเลยนะฮะสายฟงสายไฟอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวเราก็ พอประกอบทุกอย่างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเติมตัวน้ำมันเครื่องนะฮะขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะกว่าที่จะ ประกอบทุกอย่างได้หมดนะเพราะว่าชิ้นส่วนอะไหล่มันค่อนข้างเยอะ นะฮะอะไหล่ส่วนควบที่อยู่ภายในห้องเครื่องทั้งหลายเนี่ยอะไหล่มันค่อนข้างเยอะก็ต้องใช้เวลาในการ ประกอบพอสมควรนะครับก็ใกล้แล้วละใกล้แล้วละหย่อนหย่อนเครื่องลงไปในรถได้นี่ก็ก็ใกล้แล้วใกล้ที่จะ ได้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผม อ่ะจอมตอนนี้เราได้ทำการประกอบนะชิ้นส่วนอะไหล่ส่วนควบภายใน เครื่องยนต์เสร็จแล้วนะในห้องเครื่องเสร็จแล้วหลังจากที่เรายกเครื่องลงไปนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำการเติมตัวน้ำมันเครื่องนะวันนี้น้ำมันเครื่องที่เลือกใช้ก็เป็นตัว S-Oil นะตัว โก เก้า Eco ซี สาม ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะฮะน้ำมันสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศเกาหลีนะครับผม ช่วยปกป้องเครื่องยนต์แล้วก็ช่วย เรื่องการหล่อลื่นเครื่องยนต์โดยเฉพาะยิ่งการที่เราฟิตเครื่องใหม่ๆนะฮะ จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องใช้น้ำมันเครื่องดีๆนะคุณภาพดีๆนะ เพื่อ การหล่อลื่นเครื่องยนต์นะแล้วก็ปกป้องเครื่องยนต์ไปใน พร้อมกันทีเดียวเลยนะฮะน้ำมัน คุณภาพจากเกาหลีนะครับผม ตัวเนื้อน้ำมันค่อนข้างลื่นแล้วก็ใสเลยทีเดียวนะเป็นน้ำมันสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะช่วยในการปกป้องเครื่องยนต์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม เดี๋ยวพอเราเติมตัวน้ำมันเครื่องเสร็จนะฮะเราก็จะมาทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะครับ ผู้ชมครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะเราก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะฮะอ่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะฮะ อ่า ไม่มีไอไม่มีควันขาวนะโชว์มากเหมือนตอน อ่าครั้งแรกนะเมื่อตอนต้นคลิปนะตอนที่เครื่องมาครั้งแรกที่เรายังไม่ได้ทำการผ่าเครื่องฟิตเครื่องนะฮะตอนนี้ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มีควันแบบขาวๆพุ่งแบบเยอะๆแบบนั้นแล้วนะฮะ นะตอนนี้เครื่องยนต์เป็นปกติแล้วนะครับผมทำงานเป็นปกติแล้วนะฮะเสียงเครื่องก็นิ่มแล้วก็สตาร์ทติดง่ายแล้วนะครับผม อ่า เพราะว่าเราได้ทำการแก้ไขไปแล้วมาเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนไปแล้วนะฮะเปลี่ยนชาร์ปอกชาร์ปก้านอะไรต่างๆก็คือฟิตเครื่องใหม่ไปแล้วนั่นเองนะเครื่องยนต์ก็กลับมาทำงานเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนะหลังจากที่เครื่องสตาร์ทติดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องนำ รถคันนี้นะไปวิ่ง run-in เครื่องยนต์นะไปวิ่ง run-in เครื่องยนต์อย่างน้อยก็ประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนะฮะ เพื่อตรวจสอบความผิดพลาดอะไรต่างๆนะหลังจากที่เราได้มีการ ผ่าเครื่องไปนะ ฟิตเครื่องใหม่นะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะมันก็ต้องเอารถไปวิ่ง test วิ่งทดสอบวิ่ง run-in กันนั่นเองนะเพื่อ เช็คดูความเรียบร้อยอีกทีนึงนะถ้าวิ่งครบหนึ่งร้อยโลไปแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีข้อผิดพลาดอะไร ก็สามารถ ส่งมอบรถคันนี้คืนกลับให้ลูกค้าได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอารถไปวิ่ง test วิ่ง run-in วิ่งทดสอบกันนะครับ อ่ะผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอารถไปทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบกันนะฮะ อ่าตอนนี้ผมจับ trip A ไว้อยู่นะเป็นศูนย์ ศูนย์กิโล คือเราจะไปวิ่ง test วิ่ง run-in อย่างน้อยต้องหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนะฮะหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนะครับในการวิ่ง test วิ่งทดสอบวิ่ง run-in เครื่องยนต์นะที่เราได้ทำการผ่าที่เราทำการฟิตไปเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนอะไรต่างๆนานานั่นนะฮะ อ่าแล้วก็ครบร้อยโลแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากลับมาตรวจมาเช็คอ่ามาดู อ่าดูรอบๆเครื่องอีกทีอ่ามาเช็คความเรียบร้อยอีกทีว่ามีข้อผิดพลาดนะจากการอ่าประกอบนะเครื่องยนต์ของเราตรงไหนหรือเปล่านะครับผมเป็นการตรวจทานตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะหลังจากที่ ประกอบเครื่องเสร็จนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถไปวิ่ง test วิ่งทดสอบกันนะครับผม มาผู้ชม ตอนนี้เราก็เอารถออกมาทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบวิ่ง run-in กันนะฮะ อ่าตอนนี้ก็วิ่งไปได้ระยะทางหนึ่งร้อยกับแปดกิโลแล้วนะครับซึ่ง ก็เป็นระยะทางที่ อ่าเรากำหนดไว้ว่าต้องวิ่งให้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลนะตอนนี้ก็เกินร้อยกิโลขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะ นำรถนะกลับไปที่อู่นะเพื่อที่จะเอาขึ้นห้อยนะขึ้นลิฟต์ขึ้นห้อยเพื่อที่จะยกดูตรวจเช็ค นะฮะ ใต้ท้องเครื่องตรวจเช็ครอบๆเครื่องนะก็คือตรวจเช็คงานประกอบเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะว่ามันมี ข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่ามีตรงไหนรั่วมีตรงไหนซึมหรือเปล่านะฮะ อ่างน้ำมันเครื่องรั่วอ่างน้ำมันเครื่องซึมหรือเปล่าหรือมีจุดหนึ่งจุดใดนะ ของเครื่องยนต์นะที่เราประกอบไปเนี่ยมีข้อบกพร่องหรือเปล่านั่นเองนะก็ตรวจเช็ค ความเรียบร้อยอีกทีนะก่อนที่จะ ส่งมอบรถให้กับเจ้าของรถนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราก็กลับไป ตรวจเช็คกันที่อู่กันเลยละกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่อู่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะเราวิ่ง test วิ่ง run-in ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะตาม trip A ที่เรา จับไว้อยู่นะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการ นะฮะยกรถขึ้นนะเพื่อทำการ ตรวจเช็คนะตรวจสอบนะ เครื่องยนต์นะว่างานประกอบเครื่องยนต์เรานะฮะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะเราจะทำการยกรถขึ้นนะฮะเพื่อทำการตรวจเช็คตรวจสอบอ่ะไอ้น้ำมันเครื่องก็ไม่มีแล้วนะ นะฮะไม่มีไอขาวๆพุ่งออกมาแล้วนะฮะอ่าในวิ่งไปหนึ่งร้อยยี่สิบโลแล้วนะยกเลย อ่าเราจะมาทำการยกเพื่อทำการตรวจเช็คตรวจสอบนะ ดูข้อผิดพลาดหาข้อผิดพลาด จากงานประกอบเครื่องของเรานะว่ามีข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีจุดที่มัน รั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ทำการยกรถขึ้นมาแล้วนะครับอ่ามาเริ่มจากหน้าเครื่องเลย อ่านี่ด้านหน้าเครื่องนะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะไม่มีคราบน้ำมันอะไรต่างๆนะฮะ อ่าด้านหน้าเครื่อง อ่ะอันนี้ด้านข้าง อ่าอันนี้ด้านข้าง อ่าก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะ ไม่มีรอยรั่วซึมอะไร อ่านี่อีกฝั่งหนึ่ง อ่าก็แห้งๆเลยไม่มีรอยรั่วซึมไม่มีคราบน้ำมันนะ อ่านี่เป็นด้านท้ายเครื่องนะฮะ อ่าไม่มีรอยรั่วซึมใดๆนะครับผมไม่มีรอยรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะ ที่ด้านล่างของเครื่องยนต์นะครับ อ่าอันนี้เป็นท้องอ่างน้ำมันเครื่องใต้เครื่องนะฮะ อ่าด้านฝาหน้าก็ไม่มีรอยรั่วนะไม่มีคราบน้ำมันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่างานประกอบเรียบร้อยดีนะไม่รั่วไม่ซึมนั่นเองนะครับ อ่า ไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาลงมาดูบริเวณชิ้นส่วน ด้านบน อ่าของเครื่องยนต์ดูนะอันนี้เราเช็คตรวจตรวจเช็คด้านล่างไปแล้วนะรอบๆเครื่องด้านล่างแล้วนะไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนอีกทีที่ชุดฝาครอบวาล์วชุดแป๊บหัวฉีดอะไรต่างๆนะฮะอ่าเดี๋ยวเอารถลงมาก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เอารถลงมาแล้วนะมาดูในด้านฝาหน้านะฝาหน้าฝาครอบวาล์วต่างๆด้านข้างเครื่องต่างๆนะฮะ ก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะ อ่าอันนี้ก็บริเวณหัวฉีดนะ แห้งๆเลยนะฮะอันนี้ก็ด้านข้าง เอาแห้งๆเลยนะฮะไม่มีรอยรั่วซึมไม่มีคราบน้ำมันนะฮะ แห้งๆแห้งๆเลยอันนี้ไปวิ่งมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะ อ่าไปวิ่ง test วิ่ง run-in มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ก็ งานประกอบเครื่องของเรา นะอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เป็นปกตินะไม่มีรั่วไม่มีซึมนะไม่มีคราบน้ำมันหรือไม่มีจุดบกพร่องไม่มีจุดที่น้ำมันรั่วตรงไหนนะฮะหลังจากที่เอาไปทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบมานะวิ่ง run-in มาที่เรา ผ่าเครื่องแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกสูบเปลี่ยนชุดแหวนชุดชาร์ปอกชาร์ปก้าอะไรพวกนี้นะแล้วก็ซีลต่างๆนะเพราะว่าคันนี้เขามาด้วยปัญหาเรื่องลูกสูบมันแตกไงนะที่ว่ามันมีควันขาวออกไม้วัดเยอะเลยนะเป็นควันแบบรถปิ้งไก่เลยนะแต่ตอนนี้ก็ไอ้ควันแบบรถปิ้งไก่ก็ไม่มีแล้วแล้วเครื่องก็เดินเรียบนะเครื่องเดินนิ่งนะสตาร์ทติดง่ายแล้วนะครับผม อ่ะก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับ Ford Ranger นะฮะเครื่อง สองจุดสอง นะฮะเกียร์แมนนวลคันนี้ที่มาด้วยเรื่องปัญหามีควันขาวออกไม้วัดน้ำมันเครื่องนะเป็นควันแบบพุ่งออกมาแบบรถปิ้งไก่เลยนะฮะอ่าก็เนื่องมาจากอ่า อ่าลูกสูบเขาแตกนะหรือลูกที่สองหรือลูกที่สามนี่แหละมันแตกตรงบริเวณขอบแหวน ของลูกสูบนะมันเลยทำให้กำลังอัดรั่วลงก้นอ่างแล้วก็เลยทำให้มีควันขาวน่ะพุ่งขึ้นมานะพุ่งขึ้นมาอย่างแรงที่ตัวไม้วัดน้ำมันเครื่องนะเราก็จะการแก้ไขด้วยการผ่าเครื่องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนอะไรใหม่เนาะแล้วก็เปลี่ยนชาบอกชาบก้านเปลี่ยนพวกซีลอะไรต่างๆใหม่หมดเลยนะฮะอ่าก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคันนะสำหรับ งานฟิตเครื่องนะ สองจุดสอง ซึ่งสามารถฟิตได้นะมีอะไรนะฮะสามารถฟิตได้มีอะไรนะฮะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่นะการฟิตการเปลี่ยนแบบนี้การซ่อมแบบนี้ก็คุณก็จะได้อะไรใหม่ทีนี้ก็อายุการใช้งานก็อีกยาวนานคันนี้เขาสี่แสนกว่าโลแล้วนะเออเลขไมล์เขาสี่แสนกว่ากิโลแล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะและก็การบำรุงรักษา รถยนต์ Ford Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะทั้งเครื่อง สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดสอง นะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ